กินกรุ๊บกริ๊บกินกรุ๊บกริ๊บกินกรุ๊บกินกริ๊บกินกรุ๊บกริ๊บ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel ครับ ตอนนี้พี่โก้นะครับอยู่เส้นสุขาภิบาล สอง ครับ มาร้านลูกชิ้นโบราณครับ รู้จักกันไหมลูกชิ้นโบราณเป็นยังไง ที่เขาชุบแป้งทอดสีแดงๆ ก็นี่ครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเอค่ะ
น้องเอนะครับ ขายลูกชิ้นมานานหรือยังครับที่นี่
ขายมาได้ปีกว่าแล้วค่ะเฉพาะลูกชิ้นนะคะ
นานแล้ว ปีกว่าแล้ว เฉพาะลูกชิ้นอย่างเดียวเลย
ใช่
มีเมนูอะไรบ้างครับไหนน้องแนะนำหน่อยแล้ว
มีไส้กรอกค่ะ มีลูกชิ้นหมู มีลูกชิ้นกุ้ง เอ็นไก่ แล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ
ครับผม วันก่อนเนี่ยที่พี่มาเนี่ยมีเหมือนไดทูด้วยนะใช่ไหมน้องจะให้แบบอ่าสั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวรอในรถเดี๋ยวหนูเอาไปส่งนะเพราะวันนั้นมาเรามีรถสองสำคัญเนาะมาออเดอร์ไว้แล้วแบบเฮ้ยโอเคบริการดีด้วยเราสั่งเสร็จปุ๊บ
จ้า
ให้รอในรถเลือกได้เลยว่าเอาอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้องเขาจะทอดให้อีกครั้งหนึ่ง
ทอดซ้ำเพื่อความกรอบจ้ะ
อ๋อ เพื่อความกรอบจะทอดอีกรอบหนึ่งนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับขายยังไง
ไม้ละสิบบาทค่ะ
มีโปรโมชั่นไหม
ใช่ค่ะ ซื้อสิบแถมหนึ่งค่ะ
สิบแถมหนึ่งนะครับอืม
มีโปรโมชั่นส่งส่งฟรีเลยค่ะ ไปส่งถึงที่โทรสั่งได้ทางห้ากิโลทางโทรศัพท์ทางโทรศัพท์ค่ะทาง
สั่งทางโทรโทรศัพท์ ทางโทรศัพท์อ๋อเดี๋ยวส่งเองเลยส่งในละแวกนี้ห้ากิโลนะครับเดี๋ยวบอกเบอร์ให้ตอนท้ายเนาะว่าสั่งยังไงนะครับแต่ตอนนี้อยากกินแล้วอะ <laughs> พี่เอาอย่างละสองไม้นะครับ
ทุกอย่างไหมคะ
ทุกอย่างเลยแล้วก็เอาตัวแถมเอาเป็นหมูครับ แล้วก็แยกน้ำจิ้ม น้องขายทุกวันไหมครับ
ค่ะ หยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะ ไปจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ครับ น้ำจิ้มก็อร่อยนะพี่ชอบมากเลย จะเผ็ดหวานพอดีเอาแบบไหนดีครับ เอ็นไก่ห้า ปลาอีกหนึ่ง ปลาหนึ่ง ทั้งหมดหกไม้นะครับเดี๋ยวทอดให้พี่คนในรถก่อนก็ได้ครับ นี่ครับได้แล้วครับ ตอนนี้เรามีเกมแล้วล่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอันนี้ <laughs> กุ้ง กุ้งจริงเหรอ
หนูคิดว่ากุ้งนะพี่
<laughs> อืม กุ้งจริงว่าแป้งกรอบมากอร่อยลูกชิ้นเขาดีนะเขาใช้เลือกเลือกลูกชิ้นที่ดีมาให้เราน้องเขามีโทรสั่งแล้วก็สามารถส่งให้ได้นะครับในรัศมีห้ากิโลเมตรนะครับฝากร้านน้องไว้ด้วยนะครับร้านเฮงเฮงลูกชิ้นโบราณนะครับ อยู่ตรงข้ามปากซอยสุขาภิบาลสองซอยแปดนะครับเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงกี่ห้าโมงเย็นนะครับสามารถโทรสั่งได้เลยนะครับที่เบอร์
ศูนย์เก้าแปดแปดเก้าสี่เก้าหนึ่งหกหกจ้า
โอเคครับก็วันนี้ฝากช่องด้วยนะครับ BEAR BOX Channel นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายครับวันนี้บ๊ายบาย กินกรุ๊บกริ๊บกินกรุ๊บกริ๊บกินกรุ๊บกินกริ๊บกินกรุ๊บกริ๊บ